<laughs> อ่าน่ะอืมอืมอ
แต่รถืลำโพงอยู่นี่เขาจะได้หนีไปพุ่นเด้อ
ม สวัสดีค่ะ
เอาเขามาเปิด
อยู่กับช่องรจนาลำเพลิน Official กำลังกินข้าวเช้า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บอกเสีย
ตลาดกินซ่ารังสิตนะคะ
เบียร์ลำเต้นงามที่กินน้องเบียร์ผ่อนงามเหลือเหลือแต่ยกปีกน้อยหนึ่งลูก
เบียร์ก็เต้นเต้นเล่นหล่อนก็เต้นดีเด้น้องเบียร์
เหลือยกขา เต้นดี
อืม
แม่นค่ะ
คืนนั้น
เต้นอยู่นำกันกัน
ลำเพิ่นกับลำไรล่ะ
อืม
ยกขาก็เจิบเจิบไผบ่ฟ้อนก็สร้างนะลูก
บ่ฟ้อนก็อืม
จ้ะ
ผู้ใดบ่ฟ้อนบ่หาวก็สร้างเฮา
อีน้องเบียร์มันเฮ็ดดีตั่ว
หาวผู้เดียว
ส่วนส่วนใหญ่หนูสิห้าว
แม่นห่าว
กว่า เพราะว่า
มันจั่งเป็นตาเบิ่งตั่ว
เฮ็ดให้คนเบิ่งเขาอยากเต้นนำ
แม่นมันอยากตื่นแม่นแต่แม่ก็อยากไป
แม่น
บ่แม่นว่าอีนี่มันคือฟ้อนงามแท้วะ
เต้นใกล้
เป็นเฮ็ดอีหยังน่ะ
จั่งซี้แหมมันมันสิคนละฟีลกัน
ๆอืมอืม แม่น
อีนี่มันคือฟ้อนงามแท้วะ กับแบบ
คัน
อุ๊ย อีนี่มันคือฟ้อนงามแท้มันเป็นตาฟ้อน
แม่นกับสนุก
แม่นค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้คนแบบอยาก
เบียร์ เบียร์
ซั้นแม่สิอยากให้
เต้นนำ
เมื่อคืนเห็นว่าญาดกันกับอีหวานอยากเต้นใกล้เบียร์มันจั่งม่วนคันเต้นใกล้น้องเบียร์มันห่าวเราก็เต้นไปนำห่าวไปนำม่วน
มีความสุขกับงานเนาะลงมาสิเมื่อยเขาก็จะนอน
แม่นค่ะ อันนั้นก็นอนแล้วค่ะ เพลีย
อืม
เนี่ยเศร้าห่มคืองามแท้พะนะ
คือเงียบแท้
หือ
เอาคือเงียบแท้
เว้ย
ฝากช่องรจนาลำเพลิน Official นำเลยเด้อค่ะ แล้วก็ขอบคุณหมื่นห้าร้อยเอาเนี่ยหมื่นห้าพัน
ค่ะพี่น้อง
กินว่าหันนะ
หนึ่งร้อย sub เด้อค่ะเด้อ
เชื่อหันน่ะ
พี่น้องกดติดตามให้ใกล้สิห้าหมื่นแล้วขาดอยู่สามหมื่นห้า
อันนี้ก็
น้องเบียร์ล่าเรื่องหัวเตอหัวเตือนว่าซั่น
น้องเบียร์เป็นบ้า
น้องเบียร์ก็ฟ้อนสวยลำสวยเต้นสวยด้วยครับพอยุทธ
เต้นก็สวยเนาะนะนางน่ารัก
พอจอบเบิ่งอยู่พอบ่ย่องใส่หน้าดอกย่านมันได้หน้า
ก็ย่องซื่อล่ะ
เหลือยกตีปีกแค่นั้นลูกยกปีกขึ้นอีกแค่น้อยยกข้างขึ้นจักหน่อยเชิบเชิบเชิบอีกสิได้
จ้ะ ปีก
อืม
คือแขนบ่
อืมแขนนี่แหละปีกชิตะแลเรานี่แหละ
แม่น แล้วหลอบตามมาดีเนี่ยเขาตัวน้อยเข้าใจไหมยกขึ้น
จ้ะ
จะได้
อ่ะพี่ๆกำลังจะทำงานแล้วนะคะ
คือเต้นได้สวยแล้ว ขาน่ะขยับได้ดีแล้ว
แม่นแกเต้นดี
อืมเหลือคือเขายกปีกเซินแบบนี้มันจะทำให้
แม่นอยู่แต่ว่าส่วนหนูบ่ค่อยทัน บ่ทันได้เซินปานใด
นะ
เพราะว่า
ก็ฝึกนั่นล่ะลูก
ยกปีกเซิน
ไปเรื่อยๆล่ะ
แล้วพอจะไปจอบเบิ่งนำมือรุ่น
ปิดวงนี่ก็ได้ซ้อมก็สิเฮ็ดเป็นตั่วบัดนี้
อืม
เออ อันนี้เราบ่ได้ซ้อมเราก็เฮ็ดตามอืม
มันมันมีเวลา
มันมีเวลา
แล้วก็ เขาเอิ้นหยังเกาะ ลักไก่ลักไก่จาก
สิเมียบ่ ปิดวง
เมือ เมือแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาคืนคือเก่า
กลับมา
มันจะน่าช่องยีรับข้อยาวไป
มาพัก ช่องหยังก็ได้ว่าแต่พี่น้องกด
บ่ได้เดะหนูต้องมาไถวิชาจากพ่อยุทธเดะปิดวง
ไลก์เออก็จะก็มาหาล่ะเนาะ
ตอนนี้หนูก็ค่อยค่อยเก็บแล้ว มันบ่ถูกทำนองก็บ่กล้ารำดอกหนูย้าน
ยกปีกนี่เพิ่นว่ายกปีกปล่อยสง่า
ย้านเขาเจ้าเตะ <laughs>
ขึ้นก็คือกันเนาะเต้นรอบแขนนี่มันเฮ็ดให้เราบ่มั่นใจเด้อลูก
ก็หัดไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
จ้ะ
คนเบิ่งก็สิว่าโอ๊ย
ขอบคุณสติกเกอร์สนธยาหนึ่งร้อยบาท
เต้นบ่มั่นใจ ยกปีกคือเฮาย่างนั่นล่ะเห็นบ่คันเวลาเฮาแต่งตัวกันแล้วเขาเจ้าอุปหยังปะโธ่นายกคือหยังหวีขึ้นขี้ตะแลแล้วย่างอาดอาดมันสง่า
อืมสง่าติเออ
น้องว่าให้เบิ่งพี่อ๋อมแอมเป็นตัวอย่าง
มาดก็มาดติ
อืม
เออโอ้แม่ก็ฟ้อนงามอุบาท
อันนั้นก็งามโพด
งามโพด หาหม้องตีก็มีงึดหลายอีหลีนางฟ้อนงามอีหลี
ไอ้เพิ่นว่ายกปีก
สะออน
นางจะได้บินงามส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 มความสง่า
แม่นเบิ่งที่อ้อมแอมนั่นล่ะ
ปีกสง่าตัวลูก
ไปยืนเบิ่ง
เจ้าหักไปจั่งใดก็ได้ปีกเขากาแขนแขนเขากางสูงแล้วมือเขาสิวาดไปไหนก็ได้
เอาแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง อืม
อ่ะเบิกตัวตลก
มาเบิ่งตัวแต่ลูกกินนี่ไหลกินให้มันใหญ่นะเบียร์
อยู่ตรงข้ามฟิวเจอร์บ่
ขอบคุณสติกเกอร์ ยู เอส เอส สองจุดเก้าเก้าพี่
โอ้
กับสาวลาวพัดจีน
จากสาวลาวพัดทีน
อุ้มชาแนลสวัสดีครับสละโคตรมณีและน้องเบียร์เล่นตลกหญิงสาวที่สวยที่สุดของวง
ของ
เออคือเดี๋ยวเบียร์เนาะเอาบ่เล่นตลกน้องบ่บ่
เล่นหยังก็เล่นติเบียร์
<laughs> เป็นหยังเนาะบัดนี้คิดก่อน
มันก็เล่นเป็นคนงามนี่แหละเราสิเล่นเป็นหยังอะ
สิบ่ได้ไปนั่งหัวติบ่ได้ค่าเรียนเด้อหัวบ่เซาหัวบ่ลงเลย
คา คาแรกเตอร์เราก็งามอยู่แล้วพู้นแหล้ว
เบิ่งอีหยังด้วย
มันหนามาทางรถตัดเด้อตอนนี้
เบอร์บอกลา
รถตัดอยู่
งานครับหันไปทาง
ไปช่องบ้าวอีกเลยผู้ใดปั้นพี่น้อง
ไปเนี่ย
คลิปโป๊ไปนะตลอดไปนะ
ไหน
จัก
โอ้ฮ้อนแท้แม่หาอาบน้ำก่อนเด้อบัดนี้
อืมอาบมาเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาเจ้ามาต่อทางหลัง
พ่อไปหาอาบน้ำก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมาใหม่
เจ้ามาต่อทางหลังคอยจัด
เออ
คอยก็มาคือกัน
นี่ละ ไปหาอาบน้ำก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ <laughs>
ค่ะ อาบดีดีหยอดห้าบาทหยอดบาทหนึ่งก็ได้
หยอดบัตรหนึ่งก็ได้
อืม
ตอนนี้นะคะแดดกำลังออกจากห่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ้านายแดดมันเขาห่มสิมาใหม่ <laughs>
พี่น้องมาผู้ใดเป็นผู้ใดมาปั้นเขาเขาไปช่องบ้าวอีกได้ไหมวะ
ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมาใหม่ค่ะป้าดคือหอนแท้ใส่เกลือ
จ้า เอาเกิบตากแดดหน่อยล่ะ <laughs> เบิ่งดูพ่อใหญ่มันใส่เกิบร้อนมันเลยถือเอา
ไปแล้วไปแล้วระวังหมาอะไรเด้อล่ะเอ้ย
ระวังหมาไล่พะนะลาพ่อยุทธว่า
เอาเนี่ยคือถือเอาเกือบ
มันเกิบร้อนพะนะมันเป็นบ้าคักว่าซั่น
เกือบห้อยมันเลยบ่ใส่เกือบเลยดิ
เกิบร้อนมันเลยบ่ใส่
ตำทั่วกับเพชรโพด
เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ
เสียบท้อง
อีเดียกินข้าวไปแล้วยายคือมากินนำ
กินนี่มา
เอาน้องเบียร์น้องฟิล์มเตียนหาวครับน้องเพน
ฟิล์มฟิล์มกับฟิล์มกับฟ้อนดีเด้ฟิล์ม
ฮ้อนแต่เกือบถือเอาแนวใดเบียร์เอ้ยว่าซั่นลุงอรุณว่า
อืม อืมถือเอาตัวเองหัวคือหยังนี่ลุง
ถือไปอาลาละลูกหมดไปแล้ว
เขาจะกินอีหยัง
จากหุ่มลืมๆนั่นหุ่มแล้วแล้วเหลือแต่ถุงพลาสติก
บอสบอส
มาเอาแนวกินแม่เบิด
บอสกินหยังนั่นเพิ่นกินอีหยังนั่น
อาหารสิงโต
อาหารสิงโตเพิ่นกินอาหารสิง
<laughs> สิงโตรุมบัดเดียวหมด
สิงโตร่วมกันเลยเปิดมาเลย
สมบัติสิงโตรุมบัดเดียวเบิดเลย
บอด
เอ้ยแม่ง
บอด ว่าก็
หมู
ยินบาบุ
บักหมู
คน
เอิ้นบอดบ่ติงเว้ยเอิ้นบักหมูงวกบึบบัด
กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่พี่น้อง เอาน้ำมากินน้ำได้เถอะ เป็นรายการสัพพีเฮลาได้พี่น้องว่าท่านได้อ่าน
โอ้ยนั่นล่ะแนวแซ่บ
น้องเบียร์สนุกสนาน
นั่นล่ะแนวแซ่บ เอามักท่อนไปกินส้มเฮ็ดเวียก
ว่าสิปั้นน้องเบียร์เป็นนางเอกพี่น้องสนับสนุนให้เป็นนะ ตัวตลก
ตัวตลก ตัวตลกก็เด่นคือกันล่ะใหญ่สวย
พี่น้องถามที่จอดรถมาแล้วที่จอดรถหลายครับพี่น้องร้านกินซ่าเนี่ย
เหมาะขนาด
ก็ต้องห่วงนะครับร้านข้างหน้า
มีทุกอย่าง
ร้านข้างหน้าข้างหลัง หลายเพียบพี่น้องครับ สาวแหล่เวอร์ชันผู้หญิง อ่ะมาเด้อกินข้าว
อืมสวัสดีค่ะ
โฆษณาสองตัวห้านาทีเลย เพราะเห็นหน้ารจนา
โอ้ตอนนี้ทาแป้งอยู่
แต่แม่จะกิน
อืม ด่ากันแล้วบ่เนี่ย
ก็แซวแซวจังซี่แหละครับ
พี่น้องกำลังสิฆ่ากันแล้ว
มากินข้าวมากินข้าวนะ
นี่
ได้ยังกิน
มีขอบคุณ
ขอบคุณค่ะนั่งก็นั่ง
นี่เด้ตำบักหุ่งน้ำหมากก็มาส่งมานะ
แดดแดดค่ะนั่งรถเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเอาน้ำมาส่ง
ปาดเอาน้ำมาส่งพี่น้องน้ำเย็นๆอยู่ซั่นแหม
เออ แม่นเย็นเย็นกินแบ่งกันกิน
มามามาผู้ใดสิซั่น
ให้ค่อนไว้เข้าเจ้าน้ำเนี่ย
ได้ล่ะ
เออ เออ
เย็นๆอยู่เท่าเจ้าสิกินน้ำหยัง
ตลาดไม่จะติ้งกันเลือกเอา
บอกกัน แล้วล่ะเขาบอกว่าได้ล่ะ
นั่นละ
เราจะน้ำน้ำหยัง
ยี่ ซื้อมายี่สิบขวด
เอาสีเขียวมาให้ฉันหน่อยย่าแซ่บบ่ เอามาซิมมึงกันเนาะ
แบ่งยายแบ่งเข้าเจ้าเจ้าก็เลือกเอาไป
ซิมกันหาเทียมแซ่บเดี๋ยวสิเดี๋ยวซิมเบิ่งเดี๋ยวสิเปลี่ยน
เออ
<laughs>
พอเงินมาเอา
เฮ็ดกว้างๆได้หลายงวดที่แล้วมันแคบ
มันพูดนั่นเด้ผู้ล้อมเด้ เออ มิ่งนะ
งวดที่แล้วโอ้ยคนละไปแย่กันอยู่ข้างหน้าพุ่นน่ะ มันมันมันหน่อยเนาะ
ครับ
จ้า
ทีมันนั่นนั่น
แต่บ้านเขาอยากให้เจะไปเบิ่งทางตลาดนกฮูกทางพุ่นแหมมันสนามมันกว้างดีสถานที่ก็ดีเขาเจ้าขอบ่ได้บ่
พวกพี่ๆเพิ่นกำลังสิลง ลงของนะคะเนาะ
ไหน
ตลาดนกฮูกทางมักกะดีแหม
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้
สถานที่ดีเด้
บัว
อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดี
มันเป็นสายไผ่สายมันตัว
บ่
ค่ะ
อ๋อ